จานนี้นะคะจะเป็นผัดกะหล่ำปีใส่วุ้นเส้น เชื่อไหมเป็นของอะไรง่ายๆเลยแต่กบไม่เคยทำเลย เพราะว่าตอนเด็กๆเวลาไปบ้านยายเขาใส่น้ำกระเทียมดองแล้วกบไม่กินกระเทียมดอง ก็เลยไม่ได้ทำเลย แต่วันนี้เราทำแบบไม่ใส่น้ำกระเทียมดองนะ โอเค เริ่มต้นนะคะ เราก็จะเตรียมของด้วยการแช่วุ้นเส้น ซอยกะหล่ำปีเป็นบางๆนะ เสร็จแล้วตั้งกระทะ ผัดกระเทียมสับให้หอมๆเลยนะ แล้วก็ใส่หมูบดลงไป ผัดให้หมูบดสุก จังหวะนี้ใส่น้ำปลาไปนิดนึง ให้หมูบดของเรามีรสชาติ ผัดไปผัดไป แล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นที่สะเด็ดน้ำแล้วลงไป เอาลงไปผัด ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ผัดลงไปวุ้นเส้นจะดูแบบมีเส้นขาวๆนิดนึง ไม่ต้องตกใจ ผัดไปผัดเสร็จ <coughs> หลบไปข้างหนึ่ง ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ พอไข่เริ่มสุกได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้เสียงก็ไม่ค่อยดี ก็จะยีไข่ เอาวุ้นเส้นตลบกลับมา แล้วเราก็เอากะหล่ำปีใส่ลงไปนะ กะหล่ำปีเนี่ยเวลาผัดเขาจะมีน้ำออกมา เพราะฉะนั้นกบถึงบอกว่ายังไม่ต้องใส่น้ำใดๆนะคะ <coughs> เสียงไม่ดีจริง ฝนตกหนัก ก็คือผัดไปผัดจนกะหล่ำปีสุก เติมมะเขือเทศ เติมต้นหอม <coughs> หั่นท่อนแล้วก็ขึ้นช่าย กบว่าคลิปนี้แย่ที่สุดแน่ๆเลย ไอเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ นี่แน่ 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 ก็เสร็จแล้ว อ้อ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลเท่านั้นเอง อร่อยอ่ะ ค่ะ ของกบนะ ถ้าไม่ใส่น้ำกระเทียมดองนะ สู้ตาย จานนี้อร่อยมาก <coughs> แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วย ลองดูนะ